สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านนะครับพบกับคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม .สี่ หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันกันต่อครับ มา ข้อไหนเป็นจริงโจทย์อย่างนี้ก็ต้องวิเคราะห์ทีละข้อทีละข้อเลยครับ อืม ลักษณะเป็นจำนวนจริงนะครับ อันไหนเป็นจริงเลย สองจุดเก้าเก้า ถึง infinity ใช่จำนวนเต็มไหมหรือ เจ็ดจุดสามสี่สามสี่ อัตตกยะคืออะไรคุณคุณไหมเอ๊ะ นะ นี่พายเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ด นี่ ตรรกยะอัตตกยะคืออะไรคุณคุณไหมมามาดู หลายคนฟันธงเลยเนาะคอควายใช่ไหม ใจเย็นๆใครตอบคอควายเนี่ย โดนหลอกครับแล้วข้อนี้หลายคนกาคอควายด้วยแหละ ไม่ใช่ พายเนี่ยพี่เก่งเตือนเลยนะ พี่เก่งเคยเตือนแล้วล่ะพายมันแค่ประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดครับ พายคือประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดไม่ได้เท่ากับนะครับระวังให้ดีสองนี้ไม่ได้เท่ากันนะครับ นะเตือนก่อนนะ ใครกาคอควายคนนั้นโดนหลอกครับนี่แหละพลาดแบบไม่น่าพลาดเลย มา มาดูข้อที่เหลือครับ สมมติพี่เก่ง ตรรกยะตรรกยะก่อนคืออะไรครับจำได้ไหมตรรกยะคือถ้าเป็นเต่าตรรกยะนะเต่า ตรรกยะคือเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ครับ นะเช่นหนึ่งส่วนสอง สามส่วนสี่พวกนี้คือตรรกยะ หรือพวกหนึ่ง สอง สามก็เป็นตรรกยะเหมือนกันครับเขียนในรูปเศษส่วนได้ครับก็คือส่วนหนึ่งเข้าใจไหมครับ แต่เงื่อนไขคือคำว่าเศษส่วนเนี่ยต้องไม่เป็นพวกรูทนะ ถ้าเป็นรูทสามส่วนสองอันนี้ ไม่ใช่ตรรกยะครับ เห็นไหมเป็นเศษส่วนก็จริงแต่ไม่ใช่ตรรกยะนะครับ เพราะพวกนี้ เป็นพวกติดรูทมันถอดไม่ออก นะมาถอดรูท รูทสี่เท่าไหร่ครับ รูทสี่ได้สอง รูทเก้าได้ สาม สองบวกสามก็เลยได้ ห้าโอเคไหม ห้าเป็นอะไรครับ ห้าเป็นเต่านะครับโอเคไหม ตรรกยะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่โอเคนะครับอันนี้ก็ผิด ต่อไปทศนิยมซ้ำครับ มามาดูกอไข่หรือขอไข่นะ ทศนิยมซ้ำ สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ครับลองจำที่พี่เก่งเคยบอกได้ไหม เจ็ดจุดสามสี่ มันก็คือสามสี่จุดจุดข้างบน แปลว่ามันคือ เจ็ดจุดสามสี่ สามสี่ สามสี่ ไปเรื่อยๆสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ครับ ก็แยกล่างออกมาเป็นเจ็ดบวกศูนย์จุดสามสี่ สามโอเคไหมครับ น้องจำที่พี่เก่งบอกได้ไหมเขียนเป็นเศษส่วนทำยังไงครับ ซ้ำสองตัว ก็เติมเก้าไปสองตัวในตัวส่วนแบบนี้ครับ ทำไหมสามสี่สามสี่สามสี่ไปเรื่อยๆมันซ้ำสองตัว น้องก็เติมเก้าสองตัวแค่นั้นแหละจบ เพราะฉะนั้นสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้จริงไหมเจ็ดบวกสามสี่ส่วนเก้าเก้าก็เป็นอะไรสักอย่าง ส่วนเก้าเก้าโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็นตรรกยะข้อนี้ก็ผิดโอเคไหม งั้นตอบข้อกอไก่นั่นเอง อ้าวพี่เก่ง สองจุดเก้าเก้า มันจำนวนเต็มได้ยังไงครับอย่างนี้น้องอาจจะเอะใจใช่ไหม ใช่ครับมันคือจำนวนเต็มครับที่เท่ากับสามครับ ดูนะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับ สองจุดเก้า ซ้ำเนี่ย ก็คือสองจุดจุดข้างบนก็คือ สองจุดเก้าเก้า โอเคนะ พี่เก่งก็จะแยกล่างครับเป็นสองบวก ศูนย์จุดเก้า ซ้ำครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ซ้ำหนึ่งตัวเติมเก้าหนึ่งตัวเนาะ ตัวเศษเหมือนเดิมครับตัวเศษก็เป็นเก้าส่วนเก้าทันไหม เหมือนในเนี้ยสามสิบสี่ ตัวเศษเป็นสามสี่เหมือนเดิมตัวส่วนซ้ำสองตัวเติมเก้าสองตัว อันนี้เศษเป็นเก้าก็เป็นเก้าเหมือนเดิมตัวส่วนซ้ำหนึ่งตัวเก้าหนึ่งตัว เห็นไหม ก็จะเป็นอะไรครับสอง เก้าหารเก้าได้เลยครับหนึ่งตอบสามนะครับเพราะฉะนั้นตอบกอไก่ถูกต้องครับเป็นจำนวนเต็มโอเคไหม นี่แหละข้อนี้คือข้อดักน้องครับใครใจร้อนไม่รอบคอบกาคอควายก็ พลาดเลยนะครับ ต้องดูดีๆ นะ น้องอาจจะจำอย่างนี้ก็ได้ครับ สองจุดเก้าเก้า ถึง infinity แหละเก้าเก้าเก้าอีกนิดเดียวเองจริงไหม อีกนิดเดียวมันจะสามอยู่แล้วอ่ะให้มันสามเถอะเนาะมันอุตส่าห์ทำได้ตั้ง สองจุดเก้าเก้า นะซ้ำได้เก้าน้องจะปัดขึ้นเป็นสามก็ได้นะครับ นะไหนๆก็เสริมหน่อยหนึ่งแล้วกันถ้าซ้ำได้เก้า สามจุดสี่เก้าซ้ำ สามจุดสี่เก้าเก้าเก้า อีกนิดเดียวอ่ะ มันก็จะปัดขึ้นเป็นห้าแล้วเนาะ ตอบ สามจุดห้า ได้ครับโอเคไหม ลองดูสิ ไหนๆก็ทวนทศนิยมซ้ำหน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นสามบวก ศูนย์จุดสี่เก้า ซ้ำโอเคไหมครับ อยู่นั้นได้ สามจุดห้า จริงไหม ถ้าเกิดมีซ้ำมั่งไม่ซ้ำมั่งทำยังไงครับ ก็เขียนสี่สิบเก้าเหมือนเดิมก่อนเริ่มต้น แล้วลบเลขที่ไม่ซ้ำครับ ทันไหมสี่สิบเก้าลบเลขที่ไม่ซ้ำก็คือเลขสี่ก็คือลบสี่ออก ตัวส่วนเหมือนเดิมครับ ซ้ำหนึ่งตัว เติมเก้าหนึ่งตัว ตัวไหนไม่ซ้ำเติมศูนย์ต่อท้ายครับ เห็นไหมครับเลขสี่มันไม่ซ้ำเนี่ย ทันไหมเพราะไม่เพราะไม่มีจุดอยู่ข้างบน เลขสี่ไม่ซ้ำ ก็เลยเติมศูนย์ต่อท้ายไปตัวหนึ่ง ถ้ามีเลข สมมติเป็น ศูนย์จุดสองสามเจ็ด ซ้ำ ตัวส่วนก็จะเป็นเก้าร้อยเข้าใจไหมครับ เพราะว่าสองกับสามมันไม่ซ้ำก็เติมศูนย์สองตัว นะก็จะเป็นสองร้อยสามสิบเจ็ดลบยี่สิบสาม ส่วนเก้าร้อยโอเคไหมครับ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับสามบวก สี่สิบห้าส่วนเก้าสิบนั่นเองโอเคไหมครับ ตัดทอนไหนก็ได้ครับเอาเก้าตัดเนาะก็เป็นห้าส่วน สิบ โอเคไหมครับ จากนั้นก็บวกกันครับ ตัดอีกหน่อยก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสอง นะครับ ห้าส่วนสิบก็เลยได้หนึ่งส่วนสอง สามบวกหนึ่งส่วนสองครับก็เป็นเจ็ดส่วนสองก็คือ สามจุดห้าพอดีจบเห็นไหม เพราะฉะนั้นน้องจะจำก็ได้ครับสามเลขเก้าเนี่ยปัดขึ้นไปเลยนะพอจุดเก้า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 แล้วอีกนิดเดียวอ่ะมันจะถึงอยู่แล้วอ่ะก็ให้มันถึงซะ นะ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากก็ตอบข้อกอไก่นั่นเองนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ครับ